มีอัปเดตออกมากับการปะทะบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ซึ่งก็เป็นตรงช่องอันมาโดยเริ่มเดือดกันถึงครึ่งชั่วโมงแต่สถานการณ์ตอนนี้ก็หยุดยิงแล้วฐานไทยของเราก็ไร้อาการบาดเจ็บหลังจากกัมพูชานั้นระดมยิงทั้งปืนกลทั้งระเบิดซึ่งตอนนี้ตึงกำลังบริเวณช่องอันมาและก็มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลากับไทยเราและรายละเอียดทั้งหมดนะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยมีการรายงานออกมาว่าตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาที่ช่องอันม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีก็พบว่าฝ่ายกัมพูชาครับใช้อาวุธปืนกลยิงเข้ามายังเจ้าหน้าที่ทหารฝั่งไทยก่อนที่เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเราก็จะตอบโต้ด้วยการยิงปืนกลเข้าไปเช่นเดียวกันจากนั้นฝั่งกัมพูชาครับก็ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดเข้ามาฝั่งไทยเราขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารฝั่งไทยเราก็ตอบโต้ไปแบบเดียวกันเป๊ะๆซึ่งการปะทะประจันหน้ากันครั้งนี้ครับก็กินเวลาไปเพียงแค่30 นาทีเท่านั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้มีการหยุดตอบโต้ลงพอตรวจเช็คตรวจสอบแล้วฝั่งไทยเราก็ปลอดภัยทุกนายนะครับแต่ว่ายังคงตึงกำลังไว้ทุกจุดเลยและก็มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลาคือการปะทะช่องอันม้ารอบนี้ครับถือว่าเป็นการยิงสวนกันไปยิงสวนกันมาต้องรออัปเดตจากกองทัพภาคที่2นะครับว่าจะมีการยกระดับหรือเปล่าโดยรอบนี้ก็มีการเชื่อกันว่าเป็นการยั่วยุของเขมรบริเวณเนิน600และก็เนิน677ซึ่งเราเนี่ยมีภาพและก็คลิปเสียงชัดเจนมากว่าเขมรเป็นฝ่ายเริ่มก่อนคือระดมยิงลูกระเบิดใส่เราเนี่ยประมาณ 8-10 ลูกเลยทีเดียวส่วนปืนเล็กก็นับไม่ถ้วนนะครับแต่ล่าสุดมาลีโสเจตาครับออกมาแถลงการออกมาแถลงเร็วมากว่าเราเป็นคนเริ่มก่อนสื่อเขมรตอนนี้ก็ไปทำนองเดียวกันนะครับว่าไทยเราเป็นฝ่ายเริ่มก่อนซึ่งก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้อยู่ในภาวะที่ค่อนข้างตึงเครียดนะครับเพราะด่านเขมรส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเริ่มยั่วยุด้วยการใช้ปืนเล็กก่อนแล้วรอบนี้ก็มาใช้ปืนยิงระเบิดแถมมีการอัปเดตออกมาจากคุณวัฒนานานุ่วมว่าเขมรมีการขนรถถังนับ10คันมาจ่อพร้อมกับจรวดอาวุธหนักและมีการปรับแผนจากบทเรียนการปะทะรบครั้งก่อนเนี่ยซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าฝั่งไทยเราจะอดทนได้มากแค่ไหนโดยเหตุผลที่เกิดการปะทะกันขึ้นรอบนี้ครับกองทัพบกเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่ายืนยันเหตุปะทะชายแดนช่องอันม้าพร้อมสั่งกำลังพลนั้นยิงตอบโต้ตามมาตรการโดยการกระทำแบบนี้ครับทางกองทัพบกบอกว่าเป็นการยั่วยุเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ต่อคณะผู้สังเกตการอาเซียนกองทัพกัมพูชาเนี่ยได้มีการพาคณะทูต IOT เข้าพื้นที่ช่องอันม้าโดยเร็วเพื่อที่จะยั่วยุทหารไทยแล้วก็หวังให้ผู้สังเกตการชั่วคราวอาเซียนเนี่ยได้มาเห็นเหตุการณ์ซึ่งทางพลตรีวินไทยครับโฆษกกองทัพบกก็ได้มาเปิดเผยว่าเมื่อเวลาประมาณ 12 ถึง 12:30 ได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 เองตรวจพบด่านกัมพูชาเนี่ยใช้อาวุธปืนเล็กและก็เครื่องยิงลูกระเบิดเข้ามายังพื้นที่บริเวณช่องอันม้าแล้วการปะทะเนี่ยก็จำกัดอยู่บริเวณเฉพาะดังกล่าวแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยตึงกำลังไว้อยู่นอกจากนี้ครับฝ่ายไทยเรายังมีการตรวจสอบพบว่ากัมพูชานั้นได้มีการตั้งกล้องบันทึกภาพไว้ล่วงหน้าครับโอ้โหเหลี่ยมจัดจริงๆบริเวณฐานปฏิบัติการทิศใต้ช่องอันม้า อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลก็สะท้อนให้เห็นว่ามีความตั้งใจที่จะนำเหตุการณ์นี้เนี่ยไปเผยแพร่ในเวทีนานาชาติเพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าฝ่ายของไทยเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มการปะทะก่อนความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นการกระทำที่จนตรอกและก็ลอบกัดมากๆนะครับเป็นการทำในเชิงยุทธวิธีที่ไม่เหมาะสมของฝ่ายกัมพูชาเองแล้วประกอบกับสิ่งที่กองทัพบกรายงานออกมาเขาบอกว่าการใช้อาวุธยิงโจมตีในห้วงเวลากลางวันซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทางยุทธวิธีแสดงถึงเจตนาชัดเจนที่จะยั่วยุฝ่ายไทยในการตอบโต้หากฝ่ายไทยเราเนี่ยดำเนินการตอบสนองหลงกลก็จะเสี่ยงถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและก็ถูกขยายผลในเวทีระหว่างประเทศโดยกองทัพภาคที่2เองครับมีการประเมินแล้วว่าเป็นความพยายามยั่วยุสร้างเงื่อนไขให้เกิดสถานการณ์เพื่อสอดคล้องกับช่วงเวลาที่คณะ IOT นั้นเดินทางมาลงพื้นที่แต่ฝ่ายไทยเราก็ยังคงควบคุมสถานการณ์ด้วยความสุขุมรอบคอบนี่ก็เป็นการอัปเดตรายงานล่าสุดนะครับทั้งอย่างเป็นทางการและก็จากแนวหน้าในพื้นที่ก็น่าจะเป็นอย่างที่กองทัพบอกเลยนะครับการที่จะใช้อาวุธโจมตีในห้วงเวลากลางวันเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นน้อยมากถ้าเกิดอยากจะรบอยากจะปะทะกันจริงๆนะครับเขาจะเปิดแบบเช้าตรู่เลยหรือไม่ก็เป็นช่วงกลางคืนอย่างรอบแรกเนี่ยที่เราปะทะกัน24ถึง28กรกฎาคมเขมรก็เริ่มเปิดเราตั้งแต่ช่วงเช้าเลย6 นาฬิกา 7 นาฬิกาแต่ว่ารอบนี้มาเปิดช่วงบ่ายแบบนี้ช่วงเที่ยงแบบนี้รู้สึกว่าจะเป็นการยั่วยุมากกว่าถ้าเกิดเราไปเสียรู้ปั๊บไปดำเนินกลยุทธ์ตอบโต้แบบหนักหน่วงก็อาจจะเป็นข้ออ้างของเขมรครับที่จะลากเราเนี่ยขึ้นเวทีโลกสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ก็ต้องรอการสุกงอมมากยิ่งขึ้นนะครับรอว่าเขมรจะทำยังไงแต่อีกหนึ่งสิ่งเรื่องราวที่ต้องยอมรับว่าเขมรก็มาเร็วจริงๆโดยเฉพาะมาลีโสเจตาครับได้มีการชิงแถลงตั้งแต่หยุดปะทะกันแรกๆเลยเหมือนจะหยุดปะทะกันในช่วงบ่ายเนี่ยมาลีก็ชิงแถลงทันทีนะครับเหมือนเขียนสคริปต์ไว้ก่อนซึ่งพลโทมาลีโสเจตาครับโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาออกมาแถลงการแล้วนะครับกล่าวหาว่าไทยเราเปิดฉากยิงฐานเขมรก่อนในช่องอันมะโดยระบุว่าเมื่อ 27 กันยายนเวลาประมาณ 11:52 นาทีอ้างว่าฐานไทยเราเนี่ยเริ่มโจมตีที่ตั้งทางฐานของกัมพูชาด้วยการยิงกระสุนปืนครกและก็อาวุธปืนเล็กหลายนัดเข้าใส่ฐานทัพกัมพูชาที่ช่องอันมะแล้วตอนนี้กองทัพกัมพูชาก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ด้วยความระมัดระวังแล้วยังมีปิดท้ายทิ้งท้ายด้วยนะครับว่ายืนยันถึงความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะเคารพและก็ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัมพูชาและไทยอย่างครบถ้วนและบอกว่าเรียกร้องให้มีการกลับคืนสู่ภาวะปกติอย่างรวดเร็วอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรโต้แย้งชิงแถลงครับต้องบอกว่าเป็นการแถลงที่โอ้โหจนตรอกจนตอกจริงๆเหมือนเอาเวทีไหนมากดดันเราเนี่ยแล้วมันกดดันไม่ได้เพราะว่าเราทำถูกทุกอย่างทั้งเรื่องของกฎบัตรสหประชาชาติเรื่องอะไรต่างๆนานาเราทำถูกหลักของเวทีโลกหมดเขมรก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ร้ายไทยเรานะก็เลยสร้างสถานการณ์เกิดขึ้นแล้วชิงแถลงรวดเร็วแบบนี้นะครับเป็นการชิงแถลงที่อ่อนด้อยและก็เขียนสคริปต์ไว้ก่อนจริงๆก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องบริเวณแนวชายแดนกองทัพภาคที่2นะครับตอนนี้ช่องอันม้าเนี่ยเริ่มมีการปะทะเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าเราก็ยังควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ซึ่งทางอำเภอน้ำยืนเองก็เฝ้าระวังแบบส้มเข้มมากนะครับขอให้พี่น้องชายแดนเนี่ยเตรียมตัวพร้อมตลอดเวลาเลยทางอำเภอน้ำยืนกำลังประชุมกันอยู่ว่าสถานการณ์ต่อไปเนี่ยจะดำเนินการยังไง ก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าอย่างเป็นทางการเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับขอพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยที่ล่าสุดนั้นการเช็คยอดปะทะรอบแรกกองทัพบกถึงกับออกมาเผยเลยครับว่ารบกัน5วันที่ผ่านมาตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งไทยเรายึดคืนแผ่นดินมาเพิ่มถึง 2.89 ตารางกิโลเมตรโดยการปะทะที่เกิดขึ้นนั้นก็ไล่ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีเลยถึงจังหวัดบุรีรัมย์รวมทั้งหมดเนี่ย14 พื้นที่นะครับประกอบด้วยช่องบกช่องอันม้าพื้นที่ซัมแตพื้นที่ภูผีพื้นที่โดนตวนพื้นที่สัตตโสมพื้นที่ภูมะเขือพื้นที่พลานยาวพื้นที่ช่องจอมพื้นที่ปราสาทตาควายพื้นที่ช่องกลางพื้นที่ปราสาทตาเมืองทมและก็พื้นที่ช่องสายตะกูซึ่งก็มีการระบุชัดเจนนะครับว่ามีการปะทะในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคมแล้วบริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระเนี่ยก็มีการปะทะกันที่ทหารเขมรมาวางกำลังตั้งแต่ปี 54 จนถึงปัจจุบันนี้เลยโดยกองทัพบกครับก็ได้รายงานล่าสุดว่าสามารถควบคุมพื้นที่ได้คือช่องบกช่องอันม้าซัมแต่ภูผีปราสาทโดนตวนสัตตโสมช่องตาเท่าภูมะเขือพลานยาวช่องสงามช่องจอมปราสาทตาเมือนทมช่องสายตะกูและพื้นที่รอบปราสาทตาควายเราสามารถสถาปนาพื้นที่ได้รวมถึงสามารถยึดพื้นที่ได้เพิ่มเติมจำนวน3พื้นที่ครับได้แก่บริเวณช่องอันม้า 0.01 ตารางกิโลเมตรภูมะเขือครับ 1.1 ตารางกิโลเมตรและก็พลานยาว 1.7 ตารางกิโลเมตรรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ย 2.89 ตารางกิโลเมตรโดยมีการจัดตั้งศูนย์อพยพจำนวนทั้งสิ้น7จังหวัดครับรวมทั้งหมด331ศูนย์และก็มีประชาชนได้รับผลกระทบทั้งสิ้น 142,114 คนกับการปะทะในห้วง 5 วันที่ผ่านมานี่ก็เป็นการอัปเดตเช็คยอดรอบพื้นที่ที่เราสามารถยึดคืนได้จากเขมรสักทีส่วนพื้นที่อื่นนั้นเราสามารถสถาปนาได้สำเร็จแต่ว่าพื้นที่หลักๆที่เราเอามาได้เพิ่มเนี่ยก็3พื้นที่นะครับอานม้าภูมะเขือและก็พลานยาวเพราะอย่าลืมว่าฮุนเซนนั้นยังพยายามสร้างสถานการณ์อยู่เริ่มที่จะใช้อาวุธหนักเข้าหนักเข้านะครับ2วันก่อน3วันก่อนเนี่ยยังใช้ปืนเล็กยังใช้กับระเบิดทุ่นระเบิดเมื่อคืนนี้มีการขว้างระเบิดแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดก็ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวกันอีกรอบหนึ่งกับสถานการณ์แนวชายแดนและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
អញចិត្តថតបាយបដ ாய் អញណា។